เป็นขบวนแห่ Khantoke นะคะเราก็มีนางพญา Khantoke เหมือนกันนะคะซึ่งจะนั่ง อยู่บนเสลี่ยงนะคะแล้วก็ มีคนหามเสลี่ยง ซึ่งน้องๆที่นั่งบน เขาเรียกว่านาง Khantoke หรือว่าเสลี่ยงนั้นนะคะก็จะรำไปด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าศิลปะการแสดงแบบล้านนานั้นมีความอ่อนช้อยสวยงามนะคะซึ่งก็ ตรงกับลักษณะของคนล้านนานะคะ พี่น้องที่มาจากกรุงเทพมหานครก็ดีนะคะจากภาคกลางหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ จังหวัดสมุทรสาครนะคะโดยเฉพาะในสายบุญนี้นะคะมาทุกปีนะคะ แล้วก็ในส่วน จังหวัดต่างๆนะคะ ทั้งชลบุรีนะคะ ทั้งในส่วนของจังหวัดเชียงรายนะคะก็มีมากมายเลยนะคะ จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ทั้งเชียงรายเชียงใหม่นะคะ พะเยาแพร่น่านลำพูนอันนี้คือเราจะมีสายบุญต่างๆที่ได้เดินทางมาร่วมในงานจุลกฐินนี้นะคะ ว่าไปแล้วก็แทบจะ ทุกจังหวัดเลยนะคะเพราะว่าในแต่ละปีนั้นนะคะถึงแม้ท่านไม่ได้มาเป็น ประธานสายบุญนะคะท่านก็มาร่วมในงานบุญนะคะก็ถือว่ามาท่องเที่ยวนะคะ ซึ่งวัดพระธาตุผาเงานั้นนะคะมีสถานที่นะคะที่ถือว่ามีศาสนสถานเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะวัฒนธรรมและที่สำคัญก็คือทางศาสนานะคะ จะเห็นได้ว่าบริเวณ พระธาตุผาเงานะคะ สำคัญที่สุดที่วัดพระธาตุผาเงานั่นก็คือหลวงพ่อผาเงานะคะซึ่ง มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็เป็นหลวงพ่อ ที่มีพุทธลักษณะที่สง่างามนะคะ ซึ่งใครได้มาวัดพระธาตุผาเงาแห่งนี้นะคะก็ต้องได้ไปกราบสักการะหลวงพ่อผาเงานะคะ ค่ะวันนี้นั้นนอกจากเราจะมีประธานเปิดงานแล้วนะคะก็คือท่านสร้อยทิพย์ไตรสุดประธานท่านเป็น ปลัดกระทรวงการคมนาคมนะคะวันนี้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานปั่นฝ้า สายบุญจุลกฐินผาเงาครั้งที่ 17 นะคะเรามีประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการจัดงานนั่นก็คือท่านกัปตันโอภาสเพชรมุนีนะคะท่านก็มาทุกปีเลยนะคะปีที่แล้วท่านก็เป็นประธานทอดผ้าจุลกฐินนะคะก็หมุนเวียนกันไปนะคะสายบุญต่างๆก็ได้หมุนเวียนกันเป็นประธานทอดผ้าจุลกฐินแต่ละปีนะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะวันนี้เรายังได้รับเกียรติจากทางท่านอธิบดีกรมการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีอานุภาพเกษรสุวรรณนะคะ แล้วก็ยังมีทางท่านผู้อำนวยการสำนักบังคับคดีสำนักงานตรวจโรงเรียนแม่จันวิทยาคมนะคะก็ทำให้งานนี้ดูคึกคื้นนะคะแขกผู้มีเกียรติที่เคารพคะช่วงต่อไปนี้นะคะเราจะได้ร่วมกันนะคะจะอีดฝ้ายดีดฝ้ายกวักฝ้ายหรือว่าทอผ้านะคะ ก็สามารถร่วมกิจกรรมต่างๆนี้ได้นะคะกับทาง ข่วงต่างๆนะคะค่ะก็ช่วงนี้นั้นนะคะก็ให้ท่านได้รับประทานอาหารพร้อมกับชมการแสดงนะคะ